สวัสดีวันนี้อยู่กับเจ้า Toyota Innova 2.8G ปี 2018 รอบคันโดยรวมโครงสร้างเดิมๆ เหมือนรถของเราทุกคันโครงสร้างเดิมๆทุกคัน ถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำมาเราจะไม่ซื้อเข้า คันนี้เป็นรถครอบครัว นั่งได้ 7 ที่นั่ง นะภายนอกโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ไฟหน้าก็สวยๆ ใสๆ ไม่มีคราบเหลืองคราบดำ มาพร้อมไฟตัดหมอก เลขทะเบียน 6680 ก็ถือว่าสวยใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ท่านใดชอบเลขสวยก็แวะมาชมมาดูได้ เดี๋ยวไปดูภายในกัน แผงประตูเป็นอย่างนี้กระจกไฟฟ้านะครับ เรือนไมล์เป็นดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ จอก็เป็นจอ Android นะฮะ มีปุ่มกันลื่นไถล เกียร์ขั้นบันไดนะฮะ สามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาได้ แผงประตูด้านฝั่งคนนั่งก็สวยๆเลย เบาะก็เนียบๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากเดิมจากโรงงานทั้งคัน แผงประตูด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ สวยๆ เบาะพับได้นะครับอันนี้เราตั้งอยู่เบาะหนึ่งนะครับ แล้วก็พับไปเบาะหนึ่ง ด้านข้างสามารถเก็บของได้ หรือจะเปิดลงทั้งสองเบาะก็ได้ โดยรวมแล้วสภาพใหม่มากนะครับคันนี้ และของเราเนี่ย ด้านหลังนะพนักพิงด้านคนขับเนี่ย มีถาดสำหรับใส่แก้วน้ำใส่อาหารด้วยนะครับ เหมือนอยู่บนเครื่องบินเลย ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ พอพับเบาะสองข้างขึ้นไปก็จะมีที่วางสัมภาระได้เยอะ ฝากระโปรงท้ายเนียนๆเดิมๆจากโรงงาน ไม่เคยมีการเคาะพ่นสี กว้างขวาง พอสมควรนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ของเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างนะ เนี่ยถ้าเกิดโครงสร้างไปตรวจสอบว่าชนหนักพลิกคว่ำมาเรายินดีซื้อคืนทั้งคัน เพราะเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ ท่านใดสนใจฝากข้อความไว้ได้ในแอปพลิเคชันนี้ขอบคุณครับ